สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับนะไอที่กองกองอยู่นี่ไม่ใช่มูลสัตว์หรือว่าเป็นขี้ของตัวอะไรนะครับนะฮะแล้วก็วันนี้ไม่ได้มาขายของด้วยนะครับ วันนี้มาแจกครับ เป็นเมล็ดแคคตัสครับ เมล็ด Parodia นะครับนะฮะขนสีเหลืองนะครับ ตัว Parodia แจกกี่ที่ดีครับ อืมนะฮะเฉลี่ยเฉลี่ยแบ่งกันไปปลูกนะครับอ่าขออ่ากี่ที่ดี ขอสี่ที่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่งซองจดหมายนะครับ พร้อมสแตมป์นะครับ มาที่ที่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งไว้นะครับ อืม เอางี้แล้วกัน inbox มาในเพจแล้วกันครับ ในเพจ Bossa Cactus นะครับ ใน Facebook แล้วกันนะครับ inbox มาเลยว่า ต้องการเมล็ดแคคตัสนะครับนะฮะสี่ท่านนะครับจำนวนจำกัดนะครับนะฮะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ